หาขาตั้งไปเที่ยวพับเล็กพกง่ายต้องดูคลิปนี้ เที่ยวแบบคุณจะเหมาะกับขาตั้งแบบไหน มาดูกันครับ
แบบที่ 1 ขาตั้ง Ulanzi MT-34 เป็นขาตั้ง All in One ที่ขนาดเล็กสุด น้ำหนัก 260 กรัม ต่อกล้องง่าย ไม่ต้องหมุนกล้อง เพราะมีตัวหมุนเกลียว ต่อมือถือได้ในตัว ไม่ต้องเพิ่มตัวยึดมือถือ ไม่ต้องพกหลายชิ้น ปรับมุมองศาในรูปแบบหัวบอลที่แข็งแรง ล็อกแน่น จุดเด่นคือพับเก็บแล้วเล็ก เบาและสั้นที่สุด แค่ 25 เซนติเมตร ใส่กระเป๋าสะพายข้างได้เลย จุดอ่อนเมื่อเทียบกับตัวอื่นก็คือยืดความสูงได้แค่ 80 เซนติเมตร ถ้ายืนถ่ายก็จะเป็นมุมเสย ถ้านั่งถ่ายก็พอได้ ถ้าตั้งโต๊ะก็โอเคเลยไม่เกะกะด้วย ถ้าตั้งถ่ายแนวตั้งจะยืดสูงมากไม่ได้เพราะจะล้ม และไม่มีรีโมทชัตเตอร์ในตัว ขาตั้ง MT-34 จะเหมาะกับการใช้งานถ่าย Vlog ที่ต้องการความคล่องตัวสูง แบบว่าพกง่าย หยิบออกมาใช้ได้เร็ว และยังใช้งานในลักษณะไม้เซลฟี่ได้ถนัดมือที่สุดด้วย เพราะน้ำหนักเบา ถ้าอยากกดถ่ายรูปผ่านรีโมทก็ซื้อรีโมทเพิ่มได้ ใครที่ซีเรียสว่าต้องเล็กสุดก็ตัวนี้เลยครับแบบที่ 2 ขาตั้ง Ulanzi MA09 เป็นขาตั้งที่ใหญ่กว่า MT-34 นิดหน่อย แต่ยืดออกมาได้สูงมาก 180 เซนติเมตร ในน้ำหนักแค่ 415 กรัม พับเก็บเหลือ 30 เซนติเมตร ใส่สะพายข้างใบใหญ่ได้ ใส่สะพายหลังได้แน่นอน สามารถต่อได้ทั้งกล้องขนาดเล็กและมือถือในตัว ไม่ต้องแยกหลายชิ้น ปรับถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน มีรีโมทในตัวถอดออกมากดถ่ายรูปจากระยะไกลได้ 20 เมตร ใช้ขาตั้งเป็นตากล้องส่วนตัว ถ่ายรูปแบบไม่ต้องเกรงใจใครได้เลย จุดเด่นคือไม่ใช่แค่ความสูง แต่เป็นฐานที่มีสี่ขา ฉีกกฎขาตั้งกล้องทั่วไป ช่วยเพิ่มความมั่นคง ยืดสูงได้ไม่ต้องห่วงว่าขาตั้งจะร่วงล้ม นอกนั้นยังใช้งานในลักษณะเป็นตัว handle ถ่ายวิดีโอได้ โดยมีด้ามจับที่ถือถนัดมือ และส่วนขาตั้งเป็นศูนย์ถ่วง จะช่วยเพิ่มความนิ่งในการถ่ายวิดีโอแบบ cinematic ได้ อีกรูปแบบที่เจ๋งมากก็คือใช้เป็นไม้เซลฟี่ เพราะยืดได้ยาวมาก แต่น้ำหนักเบาถือง่ายสบายมือ ถ่ายรูปได้ครบทั้งหมู่บ้าน ถ่ายวิดีโอ vlog ก็ได้วิวแบบกว้างๆไปเลย ข้อเสียคือถ้ายืดสูงๆเพื่อตั้งถ่ายวิดีโอนิ่งๆในที่ที่มีลม ขาตั้งอาจจะโยกไปมาเล็กน้อย เพราะด้วยการออกแบบให้น้ำหนักเบา แต่ไม่ต้องห่วงว่าจะล้มนะครับ ถ้าไม่มีใครไปเตะ ถ้าไม่เน้นตั้งสูงๆเพื่อถ่ายวิดีโอ Ulanzi MA09 ก็เป็นตัวที่น่าใช้ที่สุดตัวหนึ่งเลยครับแบบที่ 3 ขาตั้ง Ulanzi SK-04 เป็นขาตั้งขากว้างที่มีความนิ่งสูง ในขณะที่พับเก็บแล้วเล็กมากๆ แค่ 25 เซนติเมตร น้ำหนัก 750 กรัม ปรับมุมองศาการถ่ายในลักษณะหัวบอลโลหะขนาดเล็ก ปรับถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับกล้องขนาดกลาง และมีตัวยึดมือถือแถมมาให้ในชุด ดีไซน์ขาตั้งจะมีความเรียบมินิมอล ไม่มีอะไรยื่นออกมาเกะกะ กางขาตั้งออกมาใช้ได้อย่างรวดเร็วในรูปแบบของการบิดล็อก พร้อมปรับความกว้างขาตั้งได้ 3 ระดับเพื่อความมั่นคง ปรับให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ลาดเอียงได้ เช่นการใช้บนภูเขาหรือพื้นที่ขรุขระ และสามารถถ่ายในมุมต่ำติดพื้นได้ในลักษณะของการกลับหัว ขาตั้ง Ulanzi SK-04 เหมาะกับใช้ถ่ายวิดีโอนอกสถานที่หรือภาพ landscape ที่ต้องการความนิ่งและความมั่นคง ในขนาดขาตั้งที่เล็ก เบาและพกพาง่ายครับ แบบที่ 4 ขาตั้ง Ulanzi SK-05 เป็นขาตั้งที่ตอบโจทย์สุดๆสำหรับคนที่ใช้มือถือที่มี MagSafe แค่กดปุ่มและวางมือถือลงไป แม่เหล็กของ MagSafe ก็จะดูดมือถือให้ติดหนึบ และบีบตัวล็อกเพื่อความมั่นคงได้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งต่างจากรุ่นอื่นๆที่เป็นการยืดแบบสปริง ซึ่งต้องใช้แรงและความพยายามมากกว่าเล็กน้อย ปรับถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน สามารถหมุนได้เลย น้ำหนักเบาแค่ 300 กรัม แต่ยืดออกมาได้สูงถึง 160 เซนติเมตร พับเก็บแล้วเหลือ 43 เซนติเมตร มีรีโมทชัตเตอร์สำหรับกดถ่ายรูปได้ในตัว จะกดถ่ายที่ด้ามหรือดึงออกมากดถ่ายก็ได้ จุดเด่นคือใช้ง่ายติดตั้งเร็ว ถอดมือถือได้ง่าย จุดอ่อนก็คือขนาดตอนพับเก็บอาจจะมีความยาวกว่าบางรุ่น แต่ก็ยังสามารถเก็บใส่ในกระเป๋าสะพายหลังได้อยู่ครับ แบบที่ 5 ขาตั้ง YUNTENG 1388L ขาตั้งยอดฮิตรุ่นแรกๆของการเป็นขาตั้งพกพาขาแคบ กางขาออกมาจะมีองศาที่กว้างกว่าหลายๆ รุ่น เป็นการล็อกขาแบบ grip lock เมื่อยืดใช้สูงๆ จะมีความนิ่งและความมั่นคงเสถียรมากกว่า เมื่อเทียบกับขาตั้งขนาดใกล้เคียงกัน พับเก็บเหลือ 50 เซนติเมตรและยืดสูงได้ถึง 165 เซนติเมตรในน้ำหนัก 385 กรัม ต่อใช้ได้ทั้งกับกล้องและมือถือ และปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ตัวยึดมือถือจะเป็นลักษณะหมุนเกลียว ล็อกได้แน่นหนาที่สุด มีรีโมทในตัวถอดออกมากดถ่ายรูประยะไกลได้ ถ่ายกับเพื่อน แฟน ครอบครัว แบบไร้ตากล้องได้เลย จุดแข็งคือความแข็งแรงมั่นคงมากกว่าขาตั้งขนาดใกล้เคียงกัน แต่จุดอ่อนก็คือจะมีขนาดตอนพับเก็บที่ยาวกว่ารุ่นอื่นๆ ขาตั้ง YUNTENG 1388L เหมาะใช้งานทั้งการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอสำหรับไปเที่ยวหรือถ่าย Vlog ครับ แบบที่ 6 แบบสุดท้าย ขาตั้ง YUNTENG VCT 638 เป็นขาตั้งขาแคบกินพื้นที่น้อยที่มีความเสถียรแข็งแรงมั่นคงที่สุด ด้วยกับขนาดขาตั้งที่ใหญ่และข้อต่อที่แข็งแรงฟิตกระชับ จึงทำให้มีความนิ่งและมั่นคงมากกว่า ที่หัวต่อกล้องจะเป็นหัวแพนแบบน้ำมันที่มีด้ามจับ และมีความนุ่มนวลเวลาหันแพนซ้ายขวาหรือทิ้วก้มเงย จะสามารถปรับมุมกล้องได้อย่างละเอียด smooth มาก และปรับถ่ายในแนวตั้งแนวนอนได้ด้วย ยืดได้สูงสุด 180 เซนติเมตรพับเก็บแล้วจะเหลือขนาดเพียง 61 เซนติเมตรในน้ำหนัก 925 กรัม มีรีโมทกดชัตเตอร์ที่ถอดออกจากขาตั้งได้ YUNTENG VCT 638 จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการถ่ายภาพและวิดีโอที่ซีเรียสกับความนิ่ง และต้องการจัดวางมุมกล้องให้ได้ดั่งใจ รวดเร็ว และแม่นยำเป็นพิเศษ แต่ต้องแลกมาด้วยกับขนาดและน้ำหนักที่มากกว่ารุ่นอื่นๆ ในประเภทเดียวกันครับ
สำหรับท่านที่สนใจขาตั้งไปเที่ยวก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Shop นะครับ หรือสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่โชว์อยู่นี้ได้เลยครับ